มารยาทไทย เป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน เพราะเป็นพฤติกรรมที่คนไทยปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพ อ่อนน้อม สุภาพ เรียบร้อย และถูกต้องตามกาลเทศะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเคารพ การสนทนา การแต่งกาย รวมถึงการปฏิบัติอื่นๆ ซึ่งผู้ที่ปฏิบัติตามมารยาทไทยได้อย่างถูกต้อง ย่อมแสดงถึงการมีคุณสมบัติผู้ดี และย่อมได้รับการยอมรับจากสังคมทั่วไป เพราะเป็นผู้รู้จักปฏิบัติและวางตัวได้เหมาะสม เมื่อต้องเดินผ่านผู้อื่น ควรเดินอย่างสุภาพ หลังตรง ช่วงก้าวไม่ยาวหรือสั้นจนเกินไป ไม่ควรเดินใจลอย ไม่ควรเดินให้เป็นที่กีดขวางทางเดินของผู้อื่น การเดินผ่านผู้ใหญ่ ขณะผู้ใหญ่ยืน ทั้งชายและหญิงให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างตัวและค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ ขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างตัว ค้อมตัวพร้อมกับย่อเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้อยู่ ขณะผู้ใหญ่นั่งกับพื้น ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม เมื่อถึงที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ ให้ทรุดตัวลงเดินเข่า เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วค่อยลุกขึ้นเดิน วิธีเดินเข่า ให้คุกเข่าปลายเท้าตั้ง แล้วค่อยสืบเข่าออกทีละข้างเหมือนกับการเดิน และค้อมตัวลงเล็กน้อยเมื่อใกล้จะถึงผู้ใหญ่ การเดินตามผู้ใหญ่ ให้เดินเบื้องหลังเยื้องไปทางซ้ายของผู้ใหญ่ เดินลักษณะสำรวม ระยะห่างพอสมควร หากต้องมีการบรรยายหรือแนะนำ ให้ประสานมือไว้ด้านหน้า และใช้การผายมือแทนการชี้นิ้ว การนั่งเก้าอี้โดยทั่วไป คือนั่งตามสบาย ถ้าเป็นเก้าอี้ที่มีเท้าแขน จะเอาแขนวางพาดก็ได้ ไม่ควรโยกเก้าอี้ นั่งได้ทั้งชายและหญิง เมื่อสนทนาอยู่กับเพื่อน หรือนั่งในพื้นที่ต่างๆ ที่ไม่เป็นพิธีการ การนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ นั่งเก้าอี้ตัวตรง หลังไม่พิงพนักเก้าอี้ มือทั้งสองข้างประสานกันวางบนหน้าขา ผู้ชาย เข่าห่างกันเล็กน้อย ส้นเท้าชิด ปลายเท้าแยกเล็กน้อย ผู้หญิง ก่อนนั่งให้ใช้มือจัดกระโปรงจากด้านหลัง เพื่อให้นั่งได้เรียบร้อย เข่าและปลายเท้าชิดกัน หรือปลายเท้าชิดกัน หรือปลายเท้าเหลื่อมกันเล็กน้อย การนั่งลงศอกมักใช้ต่อเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ที่อาวุโสมาก นั่งเก้าอี้ตามมารยาทในการนั่งเก้าอี้ หลังไม่พิงพนัก วางแขนทั้งสองลงบนหน้าขา น้อมตัวลง เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย มือวางประสานกัน ไม่ต้องจับกันจนแน่น การนั่งกับพื้นตามลำพัง นั่งพับเพียบในลักษณะสุภาพ ยืดตัวไม่ต้องเก็บปลายเท้า แต่อย่าเหยียดเท้ายาว มือวางบนตักก็ได้ ผู้หญิงจะนั่งเท้าแขนก็ได้ ผู้ชายไม่ควรนั่งเท้าแขน นั่งปล่อยแขนก็ได้ การนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ ให้นั่งพับเพียบเช่นเดียวกับการนั่งตามลำพัง น้อมตัวเล็กน้อย เก็บปลายเท้า โดยปลายเท้าเบนเข้าหาสะโพก มือประสานกันโดยหงายมือซ้ายและคว่ำมือขวาตาม การนั่งลงศอกเมื่อนั่งกับพื้น ใช้เมื่อนั่งใกล้ผู้ใหญ่ที่อาวุโสมาก โดยการนั่งพับเพียบ วางแขนทั้งสองข้างไว้บนหน้าขา น้อมตัวเบี่ยงลงให้งาม เงยหน้าเล็กน้อย มือประสานกัน